โอ้ย อันนี้ก็เป็นร่องให้เขาเซาดิบ่
อืม
สุดยอดเลยว่ะ ได้เป็นมวยเหรอหมดแดง
บ่ดึงเข้าไปอีกติ
เอาเดี๋ยวมัน
มันดึงตึงแล้วเด้นะ
พอเอาข้างหน้าข้างหน้า <coughs> ถ้ามันคันประเด็นละกล้องเขา ของถูกของถูก คันนี้ถ้ามาดูตามสภาพขายเลยครับ320,000 บาทครับรถกระบะปีชาพาณิชย์ด้วยนะคันนี้นะ ปีชาพาณิชย์นะครับ ย้ำว่าปีชาพาณิชย์นะกระบะเขาหนาถึกทน นะครับออก เจ้าของเนี่ยซื้อมือเดียวเลยตั้งแต่ปีชาพาณิชย์ นะครับอีกมือหนึ่งเล่นโทรศัพท์แนว รถแดง หรือมันมีไหมล่ะของเขาใช่ไหม ยังเคยยังก็ละ ละถึงได้ละ มันกับเห็นที่ยังเคยเห็นเนาะ เครื่องดีเทอร์โบ JO
5C
5C JO 5C ครับ JO 5C นะครับ ทะเบียน ภาษีขาด2 ปีนะครับขายตามสภาพดูเลย ขายตามสภาพเลย JO 5C Turbo นะครับ ในเล่มน่าจะ150แรงหรือ160แรงนี่แหละเพราะมันมีเทอร์โบปกติมันจะเป็น145นะครับถ้า JO 5C เดิมๆไม่มีโบ นะตัวนี้มีเทอร์โบนะครับ ไม่มีแอร์พวงมาลัย power ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับแต่ไม่มีแอร์ นะ ซื้อตามสภาพขายถูกๆครับ320,000 บาทนะครับผมมารับได้ที่บ้านเลยสภาพดี ดำยกได้ชันกระบอกใหญ่4 ตันใหญ่นะครับ คล่องตัวเอาง่ายๆดีกว่าซื้อ NPR 115นะครับตัวนี้ นะคัสซีดีไม่มีแตกนะครับคัสซี นะครับเกียร์ดีเข้าง่าย นะครับดำขึ้นง่าย นะผมลองแล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางหลังให้4 เส้นเลย ยางหลังผมจะใส่ยาง ว่าหนองบุญชูนะใส่เป็นหล่อเย็นให้หล่อดอกให้นะครับ ใส่ยางหล่อให้เลย4 เส้นนะครับ ว่าพี่ใหญ่เข้ามาทำไมเนี่ย พี่ใหญ่เข้ามาสากทำไมเนี่ย
มากินข้าว
ไม่อยากเจอไม่อยากเจออย่าพบอย่าเจอกันเลยเรา แต่แล้วผมไม่ได้ผิดอะไรนะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ คือเจ้ากันกล้วยเนี่ยผ่านด่านทุกด่านนะไม่มี สะดุดนะครับเพราะว่ากระจกก็ไม่ได้แต่ง ผ้าใบก็ไม่ยื่นนะครับผมไฟออกชัดเจน ทุกอย่างครบนะครับ ไม่มีขาดไม่มีเกิน นะ ผมว่ารถคันนี้น่าจะอยู่ไม่นานนะครับ JO 5C คือเครื่องตัวนี้มันเป็นตระกูลใหม่มันไม่เหมือน WO ถ้า WO 4D WO 6C พวกตระกูล WO นี่คือรุ่นเก่า ตัวนี้จะเป็น JO นะครับ ตระกูล JO นะครับเบรกยิฟฟี่นะครับพวงมาลัย power พวงมาลัยเบามากครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ถึงบ้านผมล้างดีๆปุ๊บรีวิวให้ดูอีกรอบนะครับ ถ้าใคร ติดใจเรื่องสภาพนะครับ แต่ถ้าใครเร็ว นะครับ ก็เป็นเจ้าของก่อนมีสิทธิ์ก่อน ผมบอกเลยคันนี้ของถูกของดีแน่นอน ถ้าผมการันตีไม่มีพลาดครับผม 320,000 บาทนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ